ไอเทมดีๆ ช่วยให้กลับบ้านปีใหม่อย่างปลอดภัย พกไว้อุ่นใจกว่า แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากสสส สัปดาห์สุดท้ายของปีก็กำลังจะมาถึง หลายคนคงมีแพลนไปเที่ยว พักผ่อน หรือกลับบ้านกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เรามีไอเทมเจ๋งๆ มาแนะนำ แค่พกไว้ก็อุ่นใจตลอดทริป จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง แผนที่ นอกจากจะเอาไว้เลือกเส้นทางที่เร็วและปลอดภัยแล้ว ถ้ามีเหตุฉุกเฉินก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางหรือบอกตำแหน่งเพื่อขอความช่วยเหลือได้ง่าย สอง อุปกรณ์ฉุกเฉิน เช่น แม่แรง ประแจขันล้อ ยางอะไหล่ สายพ่วงแบตเตอรี่ และอื่นๆ เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินกับรถยนต์ เรายังสามารถดูแลรถในเบื้องต้นได้ ระหว่างรอความช่วยเหลือ สาม หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน เตรียมเบอร์สำหรับใช้ติดต่อเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อขอความช่วยเหลือ เช่น หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งเหตุตำรวจ หนึ่งหกหกเก้า แจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง เป็นต้นนะคะ นอกจากไอเทมดีๆแล้ว การทำตามกฎจราจร ไม่ซิ่ง ดื่มไม่ขับ สวมหมวกนิรภัยและคาดเข็มขัดทุกครั้ง ก็สามารถช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทำให้ทุกคนปลอดภัยจนถึงจุดหมายได้นะคะ